สวัสดีครับ ผมน็อตมหาชัยนะครับ เจ้าของมหาชัยค่อยครับผมต้องบอกว่าผมกับพี่การเนี่ยรู้จักกันมานานมากแล้วนะครับ ก็ต้องเริ่มจากพี่การเนี่ยเป็นลูกค้าเราก่อนนะครับไปซื้อปลาอะไรอย่างเงี้ย พอซื้อกันไปซื้อกันมาเนี่ยพี่การก็แนะนำประกันดีๆ ให้เรา ซึ่งต้องบอกว่าที่แนะนำมาเนี่ยดีจริงๆนะครับ เริ่มจากประกันอุบัติเหตุเลย เพราะผมเนี่ยตักปงตักปลาอะไรชอบตกบ่อมั่งอะไรมั่ง พี่การก็ดูประกันในพวกอุบัติเหตุให้ หลังจากนั้นนะครับ พี่การก็เข้ามาดูแลอย่างดี จนผมรู้สึกว่าอยากซื้อประกันเกี่ยวกับพวกประกันสุขภาพ แล้วก็พี่การพาไปตรวจสุขภาพก็ฟรี อะไรก็ฟรี แล้วก็ตอนนั้นป่วยเหมือนกันครับ ได้ใช้พอดีเลย ต้องบอกว่าสุดยอดจริง ๆ ครับ หลังจากวันนั้นน่ะพอมีลูกค้าเขาคลอดลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมเองก็เลยอยากแนะนำประกันดีๆของพี่การอ่ะให้ แล้วที่สำคัญคือ ตั้งแต่แนะนำประกันของพี่การไปอ่ะประกันเกี่ยวกับเหมือนกองทุนออมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะพี่การต้องไปถามพี่การเองนะครับ แต่ลูกค้าโทรกลับมาหาผมบอกว่า ขอบคุณที่แนะนำพี่การมาให้เพราะพี่การดูแลดีมาก คือมันเป็นเหมือนกองทุนของเด็กแรกเกิดอะไรสักอย่างเนี่ยครับ แล้วก็สามารถมันเจ็บป่วยอะไรได้ด้วย คือตอนเนี้ยถ้าใครอยากปรึกษาเรื่องประกัน ผมแนะนำเลยครับพี่การนี่คือสุดยอดมากสำหรับน็อตมหาชัยนี่ผมยกให้พี่การเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับ ขอบคุณครับ